ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามภรรยาของจอมพลป.พิบูลสงครามนักปฏิวัติสยามได้เคยเล่าถึงชีวิตรักของท่านกับสามีเอาไว้ในหนังสืออัตชีวประวัติของท่านว่าเจอกันอย่างไรรักกันอย่างไรเรื่องราวที่สะท้อนถึงสภาพชีวิตสภาพสังคมของหนุ่มสาวในเวลานั้นที่คนสมัยนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกแล้วจึงขอนำมาเล่าเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ ซึ่งท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามได้เล่าเรื่องราวความรักของท่านให้ลูกหลานได้ฟังว่าตอนพบกับพ่อพ่อไปฝึกทหารใหม่ต้องเดินผ่านหน้าโรงเรียนไปบ้านแม่อยู่ทางฝ่ายพลเรือนพ่ออยู่ทางโรงทหารพ่อต้องพาทหารใหม่ไปสนามพลเรือนเห็นแม่ทุกวันเพื่อนๆก็ล้อกันคนนั้นเป็นของเธอคนโน้นเป็นของเธอเพื่อนล้อแม่แม่ก็ล้อเพื่อนต่อมาสองสามเดือนพ่อฝากจดหมายลูกศิษย์คนหนึ่งมาให้แม่พอเห็นว่าเป็นจดหมายของคุณแปลกตกใจเหงื่อแตกใจหายหมดแม่เปิดอ่านขึ้นต้นว่าน้องยอดรักแม่เลยปิดจดหมายอ่านไม่ได้และเอาจดหมายไปให้คุณตาอ่านพอได้จดหมายทุกฉบับแม่เอาไปให้คุณตาหมดแม่อ่านมั่งไม่อ่านมั่งพอเห็นคำหวานๆใจคอมันหายกลัวแล้วไม่ตอบเลยพ่อก็เร่งรัดให้ตอบในจดหมายเขียนหวานมากถ้าควักหัวใจมาได้จะควักมาให้ดูรักเหลือเกินถ้าไม่เห็นหน้ากินข้าวไม่ลงหรือขอให้เห็นหลังคาบ้านทุกวันทุกวัน จนเช้าวันหนึ่งหน้าหนาวพอใส่เสื้อโคลกมีคอสีเหลืองหมวกพันผ้าสีเหลืองพอกางเสื้อมาแต่ไกลแม่นึกในใจวันนี้ถ้าจะทำผิดอีกแล้วแม่ก็เกาะแขนคุณนารีเพื่อนแม่แจเชียวพอเอาเสื้อกั้นแม่แม่เลยวิ่งลอดใต้เสื้อไปพอพ้นก็หันหน้ามาชูกำปั้นบอกว่าเดี๋ยวฉันต่อยหน้าเลยพ่อไม่ตอบพ่อได้แต่ยิ้มพ่อมาว่าภายหลังว่าพอได้ยินแม่พูดเช่นนั้นคิดว่าต่อไปข้างหน้าแม่จะเป็นทหารได้และเมื่อแม่ไม่ตอบจดหมายพ่อจึงขอให้ผู้การกรมมาขอมีผู้กองหนึ่งและพี่ชายพระยาอมรวิสัยสรเดชจเรฐานปืนใหญ่อีกหนึ่งรวมเป็นสามคนไปขอแม่พ่อของแม่ก็ยกให้และทำพิธีมั่นมีแหวนเพชรหนึ่งวงสายสร้อยเพชรหนึ่งสายไม่มีขันหมากเพราะคุณตาเป็นคนสมัยใหม่ไม่ได้เรียกร้องเจาะจงอะไรพอมั่นแล้วพ่อพาไปเที่ยวงานวัดจุฬามณีครั้งหนึ่งและชวนไปดูหนังต้องมีผู้ใหญ่ไปคอยคุมด้วยนาพรป้าของเป้าและน้องๆทุกคนได้ไปกันหมดนาโอนาภัยนาไหมไปกันเป็นฝูงนาพรให้โอกาสหนุ่มสาวคุยกันรีบเดินไปข้างหน้าพ่อแม่เดินคุยมาข้างหลังแม่ไม่ได้คุยมากอายยังพูดไม่เป็นพอพ่อเอามือมาแตะแขนแม่เช็ดอยู่หลายวันแม่ใส่น้ำหอมไวท์โรสตราตุ๊กตาทองซึ่งพ่อชมว่าหอมเหลือเกิน ส่วนชีวิตหลังแต่งงานนั้น มิสซิสเชลแมน เป็นอาจารย์ผู้ปกครองอยู่ที่โรงเรียนผดุงนารี ครูใหญ่ชื่อครูผิน แม่เป็นนักเรียนชั้นสูงสุดเพียงคนเดียวในโรงเรียน ดังนั้นครูแหม่มจึงให้ช่วยสอนชั้นเล็กๆ แม่เรียนด้วยสอนด้วย จนถึงเวลาแต่งงานกับร้อยตรีแปลกขีตสังคะ เวลาแต่งงานนั้นยังไม่มีนามสกุล แม่แต่งงานเมื่ออายุ สิบสี่ ปีแหม่มจะให้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยในกรุงเทพอย่างเดียวกับประภัยน้องสาว แต่คุณยายไม่ยอม ประกอบกับคุณย่าก็ไม่ยอม ท่านขอร้องกับคุณตา ขอให้แม่ได้เห็นหลานแต่งงานเป็นหลักฐานสักคนหนึ่ง ก่อนแม่ตายเถิด คุณตาจึงตกลงให้แม่แต่งงานกับร้อยตรีแปลก ตามที่คุณย่าขอร้องเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งการแต่งงานเมื่ออายุ สิบสี่ ปีแม่ไม่รู้สึกว่าเด็กไป เพราะแม่เป็นคนอวบ กริยามารยาทเป็นผู้ใหญ่ และได้รับการศึกษามาก สำหรับในสมัยนั้น อีกทั้งคุณตายังเป็นคนสมัยใหม่ เมื่อแต่งงานก็ไม่ได้หาฤกษ์ ฤกษ์วันอาทิตย์ วันหยุดราชการเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุด งานแต่งงานมีที่บ้านส่วนตัวของคุณตา มีรถน้ำ ข้าราชการผู้ใหญ่ไปกันหมด พระยาสุรนาถเสนีเป็นปลัดทัพ ท่านให้พรยาวมาก พอแต่งงานแล้วย้ายไปอยู่บ้านทหาร วันแรกทหารรับใช้ให้ทำของว่างกลางวันไปให้พ่อ แม่ชงโอวัลติน น้ำยาอุทัย และน้ำชา ผู้กองมาเห็นเข้าเลยทักว่า วันนี้มีสามน้ำเชียว ในเกี้ยวคนใช้มาเล่าให้ฟังทีหลังว่า แหม ผมแล้วก็อายจริงๆ และสุดท้ายนี้พอแต่งงานได้สามเดือน ร้อยตรีแปลกต้องย้ายเข้ากรุงเทพเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนทหารปืนใหญ่ ท่านผู้หญิงละเอียดจึงต้องติดตามมาด้วย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ต้องจากผู้ใหญ่มา มารับผิดชอบในหน้าที่แม่บ้านตามลำพัง คุณยายให้คนครัวและคนรับใช้มาสองคน คนรับใช้มาอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งปี ก็ต้องส่งตัวคืนคุณยาย เพราะนายทหารท่านอื่นๆ มีทหารรับใช้เพียงคนเดียว และรักแรกพบในครั้งนี้จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัว นามสกุลพิบูลสงคราม หนึ่งในคณะผู้ก่อการปฏิวัติสยาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึง KANA LAB ช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์